หอการค้าจับมือสสส และภาคีเครือข่ายรับการ Restart ครั้งใหญ่ฝ่าวิกฤตโควิด -19 หอการค้าจับมือสสส และภาคีเครือข่ายรับการ Restart ครั้งใหญ่ฝ่าวิกฤตโควิด -19 ภาคีเครือข่ายภาคเอกชน ภาคสาธารณสุข ภาควิชาการ และภาคประชาชน ผนึกกำลังจัดงานสัมมนามองอนาคต กีฬาและมหกรรมมวลชนเพื่อสุขภาพทั้งกายใจ กับการ Restart ครั้งใหญ่ฝ่าวิกฤตโควิด -19 ระดมทัพผู้เชี่ยวชาญระดับแนวหน้าจากทุกภาคส่วน ร่วมถกทุกประเด็น เทรนด์กีฬา บันเทิง เทศกาล งานประเพณี ด้วยวิถีธุรกิจแบบใหม่ ภายใต้ข้อจำกัดด้านมาตรการด้านสาธารณสุข เพื่อขับเคลื่อนโครงการเปิดเมืองปลอดภัย เดินหน้าเศรษฐกิจไทยแบบ Next Normal นายภูมินทร์ หรินสุด รองประธานกรรมการหอการค้าไทย เป็นประธานเปิดงานสัมมนามองอนาคต กีฬาและมหกรรมมวลชน เพื่อสุขภาพทั้งกายใจ กับการ Restart ครั้งใหญ่ฝ่าวิกฤตโควิด -19 ซึ่งจัดโดยเครือข่ายภาคเอกชน ภาคสาธารณสุข ภาควิชาการ และภาคประชาสังคม ระดมวิทยากร ผู้บริหาร และผู้เชี่ยวชาญระดับประเทศ ร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเพื่อขับเคลื่อนโครงการเปิดเมืองปลอดภัย ซึ่งการจัดกีฬามวลชนเพื่อสุขภาพภายใต้การปฏิบัติตามกรอบ Mass Gathering ของ WHO จะเป็นปัจจัยสำคัญในการฟื้นฟูเศรษฐกิจไทย เป็นการสร้างงาน สร้างมูลค่าเพิ่มในการท่องเที่ยวและกีฬา ทั้งยังเป็นกลไกที่จะปลุกพลังคนไทย ให้ลุกขึ้นมาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ และสร้างเสริมสุขภาวะอย่างต่อเนื่อง
ในครั้งนี้เนี่ยผมคิดว่าที่ผ่านมาเนี่ย จากมาตรการการล็อกดาวน์ต่างๆ แล้วค่อยๆผ่อนคลายมานะครับ เรื่องของวิ่งเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ผ่านมาหลายๆคนก็ยังเป็นห่วงว่าเพราะเป็นกีฬาเป็นกิจกรรมที่มีคนจำนวนมากมานะครับ คราวนี้ในการจัดสัมมนาคราวนี้เราก็ต้องการจะสร้างความรู้ความเข้าใจ แล้วก็ทำให้เห็นว่าการจัดที่ดีจะทำยังไง แล้วก็ทำให้เกิดประโยชน์กับประเทศยังไงครับ
เราได้มีการ ศึกษาแล้วก็จัดทำเป็นคู่มือมาตรฐานการจัดกิจกรรมวิ่งถนนภายใต้สถานการณ์โควิดขึ้น แล้วเราได้มีการนำไปทดลองใช้จนเป็นที่ประจักษ์ว่ามาตรการที่เรามีอยู่เนี่ยสอดคล้องกับทั้งสบคศูนย์บริหารโควิดและในขณะเดียวกันก็สามารถสอดคล้องกับ World Athletics สหพันธ์กรีฑานานาชาติ ซึ่งเรามั่นใจว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ย เมื่อนำไปขยายผลไปสู่การจัดกิจกรรมต่างๆให้ขยายวงกว้างไปทั่วประเทศเนี่ยก็จะส่งผลให้ผู้คนตื่นตัวหันมาดูแลเรื่องสุขภาพดูแลเรื่องการออกกำลังกายหลังจากที่หยุดไประยะหนึ่งจากสถานการณ์โควิดและจากนั้นเมื่อผู้คนตื่นตัวในเรื่องของการไปออกกำลังกายไปวิ่งเพื่อสุขภาพ ในสนามต่างๆมากขึ้นเนี่ยก็มั่นใจได้ว่าเศรษฐกิจ จากนักวิ่งซึ่งมีอยู่หลายล้านคนเนี่ยก็จะมีส่วนเป็นส่วนหนึ่งในการกระตุ้นให้เศรษฐกิจฟื้นตัวขึ้นมาตามสมควรครับ
ช่วงที่ผ่านมาไม่ว่าองค์กรภาครัฐเอกชนหรือ เราก็ต้องได้เรียนรู้แล้วก็ปรับตัวเรื่องของตัวสถานการณ์โควิดเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องการที่เราจะมี การจัดงานที่เรียกว่า mass gathering ขึ้นมาหรือเป็น mass participation เนี่ยนะครับกีฬามวลชนเนี่ยนะครับจะทำอย่างไรที่เราจะปรับตัว แล้วก็ทำยังไงให้เราสามารถที่จะมีกิจกรรมได้หลังจากที่รัฐบาลปลดล็อก โดยที่เราต้องออกแบบรูปแบบให้อยู่ในภายใต้มาตรฐานที่เราที่เกิดขึ้นมันแปลว่าเราพยายามการ์ดไม่ตกครับและสร้างมาตรฐานคีบมาตรฐานนี้ไปเรื่อยๆแปลว่าบวกกับสิ่งที่สำคัญก็คือแปลว่าถ้าจะฟื้นฟูเศรษฐกิจ เราเลยต้องเสนอว่าแพ็กเกจมาตรฐานเราทำอย่างไร ก็คือแปลว่าเราต้องช่วยๆกันเที่ยวในประเทศไทยกันเอง หรือถ่ายเท database กันเองนะครับเพื่อที่จะไปวิ่งตามที่ต่างๆ ไปวิ่งตามจังหวัดต่างๆ ไปวิ่งตามเมืองต่างๆ ถ้ารัฐบาลปลดล็อกแล้ว แต่ขณะเดียวกันก็อย่าลืมว่าเราจะต้องรักษา ตัวมาตรฐานของเรา หรือมาตรการที่ทางรัฐบาลเนี่ยพยายามที่เสนอให้เรามีมาตรฐานตรงนี้ไป เพื่อเป็นมาตรฐานหรือพื้นฐานเนี่ยเราจะได้อยู่กันไปยาวๆครับ แล้วก็ในขณะการเรียนรู้ร่วมกันครับนั่นแปลว่าเราก็ต้องอยู่ด้วยกันได้ครับขอบคุณครับ
ผมก็ในฐานะที่เป็นคนทำท่องเที่ยวคือเป็นคนทำทัวร์เนี่ยเราก็ได้ปรับมาตรฐานเราอยู่เพื่อที่จะเข้าสู่ทุกหมวด คือพูดง่ายๆว่าเราเหมือนกับตัว plug-in เป็นตัวแทนอะสำหรับทุกๆอย่างที่จะเปิดเมืองหรือจะทำยังไงเนี่ยอย่างเช่นการติดตามคนเนี่ยพวกเราเป็นคนช่วยจัดการให้ได้ นะครับแล้วก็เรื่องของการจัดการทั้งหมดเนี่ยในเรื่องของภาคท่องเที่ยว เรื่องของนักท่องเที่ยวทั้งไทยทั้งต่างประเทศเนี่ยพวกเราสามารถเป็นตัวต่อที่สามารถที่จะช่วยดึงเงินไปได้นะครับ